เลยทำเลย
สวัสดีครับ อยู่กับ pbilly นะครับผม แล้วในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็จะมาเอ่อรีวิว เป็นมันฝรั่งของ Ghost Pepper นะครับผมที่อ่าแถมมากับมาม่าเอ่อมาม่าเกาหลี ไม่ใช่มาม่าเกาหลี มาม่ามาเลเซียเนี่ยและอันนี้ผมก็แบบว่า อยากลองกินไงก็แบบว่าเปิดเลยแล้วกัน นี่ข้างในจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือแบบรีวิวแบบด่วนจีมากเลยนะแบบว่าทุกอย่างคือแบบจำเป็นตากล้องก็จำเป็น
โอ้ <laughs>
นี่นี่จะเป็นสีดำๆอย่างนี้เลย
เออดำจริง
ผมไม่รู้มันจะเผ็ดแค่ไหน อืม เรามาลองเลย
จะลองไป เป็นไงครับ
เผ็ด
<laughs> ขอขอลองหน่อยดิขอลองหน่อยดิ
เผ็ดเผ็ด ได้ได้ได้เออหยิบหยิบให้ตากล้องกิน เผ็ดอยู่ เผ็ดอยู่
ถาดาไม่เห็น ดำปิดปี
อืม ดำปิ๊ดปีเลย เหมือนมันเผ็ดพอๆกับกินเบนโตะห่อแดงอะ เป็นไง เผ็ดไหม
โห
ใช่ไหม มันมาเลยใช่ไหม ใส่ปากมันขึ้นเลย
โอ้โอ้โหเฮ้ยเผ็ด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 
<laughs> เผ็ดเผ็ด มา นี่ข้างกล่องก็จะมีบอกเป็น unit ความเผ็ดอยู่
เนื้อ
ตรงนี้ตรงนี้นี่อืมเห็นไหม Ghost Pepper คือแบบว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะ
อยู่ที่ไอหนึ่งหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเออหนึ่งล้านแหละใช่
อืม นี่คือ unit ความเผ็ดของพริก ก็คือเผ็ดมากอะเผ็ดเผ็ดกว่าพริกขี้หนูอะ
รู้แต่จริงอันนี้รสชาติคล้ายๆนี่นะ เหมือนไอ้เนี่ยผงต้มยำของเอ้ยเชี่ยตัดออก อ่ะจริงอันนี้รสชาติเหมือนผงปรุงรสของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อดังเจ้าหนึ่ง
อ๋อย่อจากตรงนี้
รสต้มยำเออรสต้มยำผสมกันเป็นตัวเหมือนเปรียบเลยเหมือนเหมือนเหมือนว่าเทฉีกฉีกฉีกนะเทใส่ปาก
เหมือนอยู่เหมือนอยู่ใช่ เนี่ยแต่เอ๊ะแต่ <laughs> มันเป็นเศษๆนิดนึงนะอันนี้
อ่าฮะ
อันนี้เขาไม่ได้มาเป็นอย่างนี้นะคือมันเกิดจากปัญหาการขนส่งนิดหน่อย
อืมทุกคนครับกล้องอาจจะสั่นนะครับตอนนี้หนาวมาก
หนาวมากครับ นี่ให้มองวิวเลย
นี่
ตอนนี้คือนั่งรีวิวที่ระเบียงคอนโดอุณหภูมิอยู่ที่ตอนนี้ยี่สิบ
ประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบยี่สิบสององศา
คือหนาวมากครับมือสั่นนิดนึงต้อง sorry จริง
หนาวมาก นะครับก็ใครอยากซื้อนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าหาได้ที่ไหน แต่ว่าผมสั่งมาจาก Shopee ก็ลองดูใน Shopee ก็ได้ผมว่าตอนนี้ในห้างไม่น่าจะมีขายหรอก นี่นี่ลืมบอกข้างบนเนี้ยเขามีไอ้นี่ให้เขียนด้วยนี่ แบบว่า Certificate of Achievement ก็แบบว่า เขาให้ สำหรับคนที่แบบว่าอยาก เขาเรียกอะไร challenge ตัวเองก็แบบกินแล้วก็เขียนเวลาไว้แบบว่าเราใช้เวลากี่นาทีอะไรเงี้ย
อ่า อืม
เนี่ยกี่นาทีกี่วินาทีในการกิน
อ่า
นี่ก็แบบใส่ชื่อปะชื่อใส่ชื่อเรานี่ช่องนาทีช่องวิ
อืม อือฮึ
แบบว่าอยากคุณเก่งแค่ไหนอ่ะกินหมดนี่ได้ภายในกี่นาทีอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเขามีเขียนบอกอยู่น้อยกว่าสามสิบ second มันจะเป็น อะไรวะ
หน่อย
hottest potato squad แล้วก็น้อยกว่าหนึ่งนาทีเป็น alien หนึ่งถึงสามเป็น superhuman สามถึงสิบเป็น ordinary human แล้วก็ มากกว่าสิบเป็นแหน่เฮียกาก
แน่
แหน่
แน่ อ่า ก็ อันนี้กินปกติมันก็เผ็ดแล้วผมว่าถ้าเกิดว่ากินแบบเร็วๆอ่ะกินเร็วๆไปเลยอ่ะปั๊บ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 รัวๆมันน่าจะเผ็ดมากนะ
ไม่แต่เอาจริง เอาจริงชิ้นหนึ่งที่กินเข้าไปนี่ก็เผ็ดนะ
ใช่ชิ้นหนึ่งเผ็ดแล้วชิ้นเล็กๆก็เผ็ด
เผ็ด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 
ใช่
นานๆไปซื้อตอนกินตอนกรอบๆเมื่อกี้กินกันแล้วไม่กรอบแล้ว
ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตาม
ฝากกด subscribe
ใช่กด subscribe นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออ
ฝากกด subscribe มาด้วยฮะเออมือขวามือ
อ่า อ่าขอจบการรีวิวทุกคนครับ
ครับไปแล้ว
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ